สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ต้นวอเตอร์เคสนะคะ ต้นวอเตอร์เคสนี้ถือว่าเป็นราชินีแห่งผักนะคะ หน้าตาเป็นยังไง นี่ไง เรามาดูกันนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใบผัก ที่เอาไปกินกับสลัดได้นะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถขยายพันธุ์โดยวิธีเด็ดก้านของเขาแบบนี้นะคะ เด็ดเลยนะคะ ก็จะได้ก้านแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ อันนี้เด็ดมาได้เยอะแล้วนะคะ ก็จะมาขยายพันธุ์ ซึ่งเราได้เตรียมดินไว้แล้วเห็นไหมคะ ดินเราก็ใช้ ถุงที่เป็นอาหารสัตว์หรือเป็นถุงเก่าของผงซักฟอกก็ได้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรานำกลับมาใช้ซ้ำเพื่อไม่ให้ สูญเปล่านำมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะ ลดโลกร้อนได้ด้วยใช่ไหมคะ ประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยนะคะ เราก็เอา กิ่งของเขามาปักที่ดินเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ กิ่งของเขามาปักลงดินเลยนะคะ มีเยอะมากเลยที่เราเตรียมไว้นี่คือเด็ดเด็ดออกมาจาก จากถุงตรงนี้นะคะ เด็ดออกมาแล้วก็เอาเอามาวางตรงนี้ได้เยอะเลยเห็นไหมคะ คิดว่ากิ่งที่เราวางอยู่ตรงนี้ก็น่าจะ สามารถขยายได้สักสองสามถุงนะคะ ตรงนี้รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ปลูกง่ายมากนะคะ สำหรับสรรพคุณของเขานะคะ ก็คือต้านมะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็กินเป็นสลัดได้ เอาไปลวก เอาไปนึ่ง เอาไปผัด กินแล้วสุขภาพแข็งแรง ที่สำคัญก็คือ มีวิตามินอีสูงต้านแก่ แล้วก็มีวิตามินเอสูงสายตาดี บำรุงสายตานะคะ ที่สำคัญช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันหลอดเลือดตีบด้วยเห็นไหมคะ สรรพคุณของเขาเยอะแยะมากมาย ในเมื่อเราสุขภาพดีแล้ว เราก็จะได้ ไม่ต้องเปลืองตังค่ายา ไปรักษากับหมอนะคะ เห็นไหมคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมาก ต้นวอเตอร์เกรสนะคะ เก็บกินหลายรอบแล้วค่ะ ต้องขอบคุณพี่ตันนะคะ ที่อุตส่าห์ให้มาได้นำมาขยายผลเป็นวิทยาทานให้ทุกคนได้ขยายพันธุ์ แล้วก็เอาไปกิน โดยที่สุขภาพแข็งแรงกินแล้วสุขภาพดีนะคะ วอเตอร์เคสราชินีแห่งผัก พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ